พามาชมหัวลากนะครับ หัวลากมา3คันเนี่ยมีสุล้วนๆเลยนะครับ บวกกับของเราอีกคันหนึ่งนะครับเป็น4คันนะครับ ก็อิสุเหมือนกันครับโอ้ เจ้าของตลาดจริงๆนะครับค่ายนี้ น่าจะรออะไรนะครับ เพราะว่าต้องไปนู้น ตรงหลังคาขาวๆนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ ลืมทักทายกันเลย ของเราก็มาแล้ว ไม่ได้มานี่นะครับ <laughs> เราก็จอดคอยไปเถอะคราวนี้ ร้อนนะเนี่ย นู่นนะครับ มันวิ่งได้สองฝั่งนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีคลองเนาะคลองน้ำ แล้วก็บนคันก็จะวิ่งได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถอยไปไหนเนาะ สงสัยอีกคันหนึ่งจะไปลงก่อนนะครับ ระวังจมเด้อครับ ลมนี่งานช้างเลยนะดันไม่ขึ้นหรอกเด้อมีแต่เสาไฟฟ้านะครับลืมบอกไปว่าผมมาส่งกัน <laughs> นี่ครับเป็นโครงการระยะยาวก็ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ คันนี้ถอยมาสงสัยจะไปทางนี้นะครับ ไปตามทาง10 ล้อนะครับ จะให้ผมไปช่วยด้วยหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าเขากระจายนะครับเขาก็จะเดินแนวเสาไฟฟ้าแนวนู้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะใช่นะครับเพราะว่าคันนี้ถอยยาวเลย น่าจะเดินเส้นนู้นนะครับ ไม่ได้เดินเส้นหลักทางนี้นะเดินเส้นหลัง ทางหลังครับ ทางหลังสวน เดี๋ยวเซียนเซียนตรงนั้นนะครับถอยโอ้โหสุดยอดนะครับ <laughs> ถอยยาวไปเลย ก็จะมีตัวเก่าคันหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็ ดูจากไกลๆแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็น27หรือว่า3ยี่กันแน่นะครับ <laughs> ตอนนั้นมีแต่36ครับ สองคันนั้น36อ๋อลงตรงนั้นเองนะครับ เคนขยับแล้วนะครับ แล้วเราก็วิ่งไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องไปใช้งานแถวนั้นเองนะครับ เราต้องไปทำนี่นะครับเราต้องทำ <laughs> เอาดินไปลงแถวนั้นเองนะครับแต่พอดีเขา เอาเสาไปลงตรงนั้นเราก็น่าจะไม่ได้ทำแล้วนะ นี่ครับ งาน มีทำตั้งนานนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำนะครับอันนี้พออุปกรณ์เข้ามาก็ทำไม่ทันนะครับ คือมันเกะกะกันนะครับเวลาก็วางอุปกรณ์นะครับ วางวัสดุเนาะ พามาชมบ่อนะบ่อขุดหลายเดือนแล้วนะ <laughs> มาครับนี่ครับ หลายเดือนแล้วนะได้แค่นี้เองนะครับ ขุดตั้งแต่ปีใหม่นู่นนะก่อนปีใหม่อีกนะครับ ได้ประมาณ2 ไร่นะครับ งานไม่ได้ทำขุดประจำนะครับมันทำหลายอย่างก็เลยได้แค่นี้นะครับถ้าขุดตลอดมันก็ได้เยอะกว่านี้อยู่ จะมีรังนกอยู่ข้างล่างนะครับ น้ำจะท่วมแล้วเขาก็ยังฟักอยู่นะ ดูฝั่งนี้2 รังนะครับ แล้วก็อยู่ที่คลองนะครับใกล้ๆรถนะครับใกล้ๆหัวลากนะครับ ตอนนั้นอีกรังหนึ่งนะครับ คงจะไม่ได้วิ่งง่ายแล้วนี่ครับ เดี๋ยวไปย่ำทางปล่อยเขานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ แต่เพียงเท่านี้เนาะ จบกับหัวลาก2 คันนี้เลยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ